สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะพามาดูไอ้ สวิตช์ฮันนี่เวลนะครับ อันนี้เป็น แท้นะครับ แท้ ตัวนี้แปลงใส่ LS 125 ครับ อันนี้ผมต่อสายไว้เรียบร้อยแล้ว อย่ามาทำอย่ามา ก็จะมี เห็นนะ จับมือเดียวมัน หลายคนสงสัยว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน แล้วต่อฉุกเฉินยังไง ฉุกเฉินนี่ สามารถทำใส่ได้ทุกรุ่นนะฉุกเฉิน นี่เป็นฉุกเฉิน ฉุกเฉินจะเป็น น้ำตาลแดงนะน้ำตาลแถบแดง แล้วใส่ไดโอ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเป็นน้ำตาลขาวน้ำตาลเขียว น้ำตาลขาวน้ำตาลเขียว นี่ครับน้ำตาลแถบเขียว กับน้ำตาลแถบขาว ส่วนไฟออกมาจากสวิตช์ ฉุกเฉินจะเป็น น้ำตาลแดง อันนี้เป็นฉุกเฉินได้ไฟเลี้ยวแล้ว เข้าไฟเลี้ยวไม่ต้องไปทำอะไรครับเส้นเข้าไฟเลี้ยว จะเป็น เส้น แดงแดงแถบดำครับ แดงแถบดำที่มีแถบก็จะเป็น ไฟไปแต่ ไฟไปฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวอันนี้ก็เวลากดแต่ก็จะ ดังตามรีเลย์ไฟเลี้ยว คือถ้ากดแช่ไว้มันก็จะดังตามรีเลย์ไฟเลี้ยว เพราะมันใช้สัญญาณเดียวกัน แล้วก็ ส่วนแต่จะเป็นน้ำตาลดำ จะอยู่ชุดปลั๊กเดียวกัน น้ำตาลจะอยู่ชุดปลั๊กเดียวกันน้ำตาลแถบดำ ส่วนสีดำเนี่ย ผมเสริมขึ้นมา เป็นเส้นดินที่ต่อกับแต่ก็จะมีไฟกับดินเนี่ย ต่อ กระแต แล้วก็จะเป็นสีเขียวนี่เป็นไฟต่ำ สีเขียวไฟต่ำเนาะ ส่วน น้ำเงินหรือฟ้า มันสีคล้ายๆกันก็จะเป็นไฟสูง ไฟสูงผมจะต่อกับเส้นสีขาว ต่ออย่างนี้นะครับ ตัดเส้นสีขาวแล้วปอกย้ำ ใส่ก็จะเป็น เส้นสีขาวนี่จะเป็นมาจากสวิตช์ตีไฟครับ เป็นสวิตช์นี้ ผมจะใช้เส้นสีส้ม มันจะคู่กับสีขาว สีส้มผมจะเป็นไฟตรง ไฟกุญแจเขาเรียกไฟกุญแจคือไฟตรง ไฟตรงครับ สีส้มผมจะใช้เป็นไฟตรง อันนี้แปลงใส่ LS หรืออะไรคันไหนก็ได้ Honda ส่วนใหญ่จะเป็น ฟ้าแถบขาวหรือขาวแถบฟ้าเนี่ยจะเป็นไฟกุญแจ อันนี้ต่อเวลา เราเปิดกุญแจเราก็จะตีไฟ ไฟสูงก็จะมาเป็นไฟแบต ตีไฟมาเป็นไฟแบตเต็มๆ ส่วนสีเหลือง ผมจะให้มันสีคล้าย Honda มันจะได้ง่าย สีเหลืองผมจะเอาเข้ากับไฟสตาร์ทรถ ไฟสตาร์ทรถ สีเหลืองจะยิงตรงมาที่ ตัวนี้ครับ ตัวเปิด ที่จริงไอ้สวิตช์ตัวนี้นะ ปิดมันก็จะมีตัวทำงานเป็นเส้นสีดำ ดำล้วนกับดำแถบขาว เวลาปิดมันจะจ่าย คือเหมือนเปิดสวิตช์ แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช้ครับ ส่วน ดึงขึ้น ผมจะใช้เป็นเปิดไฟหน้า ดึงขึ้นปุ๊บ ไฟขาว ไฟสตาร์ทก็จะตรงมาให้สวิตช์ปิดเปิดไฟสูงได้ ก็ หลักๆคือสีเหลือง คือตัวนี้เวลาดึง แล้วก็เราก็มาพ่วงกับ นี่ครับเส้นสีน้ำตาล ผมจะมาพ่วงกับเส้นสีน้ำตาล มันจะเป็น ยังไงดีแดงแดงแถบเหลือง แดงแถบเหลือง เป็นแดงแถบเหลืองครับ ต่อกับน้ำตาลล้วนอย่างนี้ต่อกับน้ำตาลล้วน น้ำตาลนี่จะวิ่งไปไมค์ครับเวลาผม เปิดไฟ เปิดไฟเนาะมันก็จะวิ่งไปไมค์มันก็จะเป็นเหมือนเดิมๆรถก็คือ ไมค์มันก็จะกระพริบตามรอบเครื่องเหมือนไฟหน้า มันก็จะดีครับเวลาปิด ไฟหน้าปิดไมค์ก็ปิด ไฟหรี่ท้ายก็ปิด พอเปิดเราก็จะไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำไฟสูงก็นี่แหละครับ เส้น เหลืองไอ้เส้นส้ม ส้ม จะเรียกยังไงดี แดงแดงเหลืองแดงคาดเหลืองครับมันจะเป็นชุดปลั๊กมัน แดงเหลือง ก็จะยิงเข้าสวิตช์แล้วออก2เส้นก็คือ เขียวกับฟ้าครับ ก็จะเป็นไฟต่ำไฟสูง นี่เราก็จบชุดหน้าไป ส้มน้ำส้มส้มล้วนนะครับ ส้มล้วนที่ไปใหม่ พ่วงกับอย่างนี้พ่วง ถ้าใครตอบไม่ได้ก็ คอมเมนต์ได้ครับ ส่วนดำเนี่ยผมเพิ่มมา ดำก็คือ จะวิ่งมา ไปแต่ก็คือไม่ได้ต่ออะไรก็คือวิ่งมาไปแต่ผมจะเก็บให้สวยงาม ส่วน หลายคนสงสัยก็จะเป็น2เส้นนี้2เส้นนี้เป็นสตาร์ทมือ หลายคนก็จะเอาไปต่อเป็นแต่ก็พ่วงข้างหนึ่งพ่วงเส้นสีส้ม อีกข้างก็พ่วง ดำไอ้น้ำตาลดำครับ ก็จะเป็นกดแต่ได้2ตัว ก็ อันนี้ก็คือระบบเสร็จเรียบร้อย เปิดฉุกเฉิน เปิดอะไรได้ปกติ แท้กระเทียมก็เหมือนครับ สีสายไฟไม่ต่างกัน ที่ผมต่อใส่ L นี่ก็มากกว่า 50 ตัวแล้ว ผมก็จะรับต่อ ช่างเขาจะส่งมา ผมก็ ต่อให้ แล้วก็ให้ช่างเขา ไปจำหน่ายหรือ อะไรก็แล้วแต่เขา แต่เขา จะส่ง คือผมจะคล้ายๆทำงานอยู่เบื้องหลังนะ ผมก็จะต่อ Honeywell CB พวก Switch CB ใส่ LS แล้วก็ จะเป็นโดมิโน โดมิโนมี2ตัวผมก็ต่อหมดครับ ต่อว่างก็อันนี้แต่ตัวนี้เป็นแท้ ก็เลยทำวิดีโอให้ดู ก็ไม่ยากครับ ก็ดู LS นี่มากกว่า 50 ตัว โซนิกก็ผมก็ต่อ ถ้ามีรถอยู่ด้วยผมต่อได้ทุกรุ่นครับ แท้ CBR เคยต่อตัวนี้แท้แต่เขาไม่ เอาฉุกเฉิน ผมไม่ต้องรื้อผมต่อได้เลย อันนี้คือรื้อมาทำฉุกเฉินนะ ทำได้เลย ก็ ทำใส่ CB 150 ที่ก็เอามาใส่นะ เป็นแท้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เจอแต่เทียม เทียมก็เหมือนกัน เทียมจะ แต่ก่อนทำผมจะเช็คไฟ แต่ส่วนตำแหน่งปลั๊กเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะ พอดีปอกเก็บสายไฟยังไม่มาก็เลยยังไม่อยากย้ำขา ว่าผมต้องย้ำ หางปลาใหม่หมด แบบไม่ได้ว่าตัดต่อสายไฟย้ำใหม่ขึ้นใหม่ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีงานก็จะเอามาโชว์เรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ